ครับฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลครับ ได้ได้ยินครับผมได้ยินชัดเจนครับ อ๋อผมเป็น อ๋อครับผม ผมเป็นผู้จัดการของลุงชัยลาวาครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแหละสวัสดี
สวัสดีครับ
อ๋อผมรู้จักลุงชัยในโลกโซเชียลครับ
ครับ
เพื่อรู้จักคุณในโลกโซเชียล
ครับ
ชื่อเสียงแกโด่งดังครับทั่วประเทศเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ
ผมอยากให้ลุงชัย มาที่ช่องของผมครับที่วิภาวดี วิภาวดีไปหรอช่อง
โอ้
ผมอยากเอาลุงชัยมาทำการถ่ายทอดสดครับ อู้ดังๆอู้กับเปิ้ลเลยได้บ่ได้ไปบ่ไปก็บอกกับเปิ้ลกันเมาก็เก่าเมาก็เก่าหั่นมันไปได้
ก็อู้แหละ จะให้ทำอะไรครับ
เอาพอดีช่องของผมเนี่ยครับ ตามรูปแบบแล้วนะครับผมจะสัมภาษณ์เฉพาะคนใกล้ตายครับ ผมก็เลยเชิญลุงชัยมาที่ช่องของผมครับผมอยากสัม
ครับ แล้วคุณคิดว่าผมใกล้ตายเหรอครับ ถ้าผมตาย คุณก็มาถ่ายผมวันตายก็แล้วกัน
ไม่ครับผมส่วนมากแล้วทางบริษัทเขาจะสัมภาษณ์เฉพาะคนใกล้ตายครับ
ก็ผมไม่ใกล้ตาย
แล้วลุงชัยรู้ได้ยังไงครับผมดูจากสารรูปแล้วน่าจะใกล้ตายนะครับผมเลย โทรหาด่วนเลยครับตอนนี้เอา
ก็แล้วแต่พ่อมึง มึงมารับเลย มา พอกันที
อ้าวสรุปแล้วจะไปไหมครับจะจะมา
เออมารับเลย
จะมาหาผมไหมครับ
เออ
ดูท่าทางฉุนเฉียวอารมณ์ร้อนผิดปกติ ส่วนมากแล้วคนคนส่วนมากแล้วเขาไม่ใช่นิสัยอย่างนี้นะครับ
เออ
ทำไมเหรอครับ
เออ ช่างผม
ดังแล้วเย่อหยิ่งเหรอครับ อ้าว
ไม่เยอะยิง
อ้าวมาเย่อหยิ่งก็อู้เปิ้ลดีๆหันมาอู้
มาอู้แล้วครับ
เปิ้ล เนี่ยเปิ้ลอู้มาแต่น่ะ
เออสวัสดีครับ ตัด
อ้าวนักเลงเหรอออกลูกนักเลงใส่ผมเหรออ้าว
เออ ชิงแน่จริงมาจังไม่นี่
ทำไมลุงชัยจะทำอะไรผม
มาทำอย่าง แม่ไปชิงแมวโดยเต็บ
โอ้จะมา อ๋อครับผม <coughs> ลุงชัยเขาใจดีครับ เขาอยากพาไปเที่ยวดอยสุเทพ อ๋อครับผมดอยสุเทพมีอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะแยะ
เนาะขึ้นไปอันอันบ่เอาอย่าบ่เอาก็บอกเปิ้ลแหละ
มาเอาครับ
ช่วงนี้ผมยังไม่ว่างติดงานก็อู้เปิ้ลไปหันหน้ามาจะได้บอกลาเปิ้ลบอกเปิ้ลน่ะ
มาเอาครับ ช่วงนี้ผมไม่ว่าง
เพราะเหตุผลเพราะไม่ว่าง
เพราะ
อ่าเพราะอู้อย่าง
หนึ่งผมไม่เคยยิง
สอง
สองผมไม่เคยโกหก
สาม
สามผมไม่เคยวอกเหมือนบางคน วอกไปวอกแง่ว